ส่งดอกไม้หรือคายตะขาบ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะ เขามีพี่น้องอยู่สองคน หญิงสาวคู่นี้เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยลงรอยกัน การที่ทำให้ความสามัคคีกันนั้นก็เป็นไปได้ยาก เขามักจะทะเลาะกันบ่อยๆ แล้วเขาก็ไม่รู้เลยว่าการทะเลาะกันเนี่ย มันคือการที่ทำให้ความรู้สึกของคนสองคนเนี่ยยิ่งแตกร้าวไปเรื่อยๆ แตกร้าวไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขายิ่งห่างกันไปเรื่อยๆ ในความเป็นพี่น้องของเขาก็ห่างกันไปเรื่อยๆ ห่างกันไปเรื่อยๆ ค่ะ มีวันหนึ่งพี่สาวเขาได้เรียนรู้ถึงการที่ส่งดอกไม้หรือคายตะขาบ ก็คือการพูดเห็นคุณค่าในตัวน้องสาว เมื่อเขาเห็นคุณค่าในตัวน้องสาว เขาก็ได้พูดกับน้องสาวของเขาใหม่ ชีวิตที่เขาเคยต่อว่า เขาเปลี่ยนใหม่ น้องสาวเขาทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้ ไม่ว่าจะทำกับข้าวให้ ไม่ว่าจะซื้อขนมมาฝาก เขาจะขอบคุณน้องสาวเขา แล้วเขาก็จะพูดถึงขนมเนี่ย เวลากินขนมแล้ว เขาก็จะบอกว่ารสชาติขนมอร่อยจัง แล้วรู้จักถามไถ่ในการที่ซื้อมาจากไหน หรือเขาเห็นน้องสาวเขาทำอะไร เขาก็จะมองกลับในมุมที่ดีก่อน หรือเขาเมื่อน้องสาวเขาเนี่ยมีความเคยชินในการตอบโต้ในการเถียงเขา เขาก็จะกลับมาดูก่อนค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นน้องสาวเขาถึงตอบโต้ได้ไวโดยการเถียง เขาจะกลับมาดูต้นเหตุก่อนเลยว่าอะไรเกิดขึ้น เรื่องนี้นะคะทำให้รู้เลยว่าเราอะอย่าใช้อารมณ์ค่ะ อารมณ์เป็นต้นเหตุแห่งปัญหา แต่เราให้กลับเรามาดูก่อนว่าคำพูดของเราเนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกอย่างไร คำพูดของเราที่ส่งออกไปอะทำให้คนอื่นนั้นมีอารมณ์โกรธโมโหไหม คำพูดนี้ทำให้คนคนนั้นน่ะเกิดความเจ็บปวดในหัวใจไหม ถ้าเราส่งความเจ็บปวดในหัวใจเราไม่ได้ส่งดอกไม้แล้วค่ะ เราคายตะขาบ ให้เรากลับมานะคะ มาที่ต้นเหตุ เราต้องรู้จักชื่นชม เราต้องรู้จักขอบคุณ เมื่อเราชื่นชมเขาขอบคุณเขา ในตัวเขาก็จะสลายด้วยความขุ่นมัว แล้วเขาก็จะหันด้านดีเข้ามาคุยเข้ามาหาเรา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสามัคคีขึ้นในความเป็นพี่น้อง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการส่งดอกไม้ไม่ใช่การคายตะขาบค่ะ ขอบคุณค่ะ